ขอบคุณคุณวิวนะครับผมกลับมาอยู่กับมวยนะครับคู่ 6 วันนี้ครับเป็นการชกในพิกัดน้ำหนัก 64 กิโลกรัมระหว่างนักชกจากประเทศไทยและประเทศอิตาลี Ladies and gentlemen, fight number 6 this evening at 64 kilograms between Thailand and Italy. Let's meet our first fighter from the black corner. He's 24 years of age, stands 175 centimeters tall, with a fight record of 60 fights, 50 wins, and one draw. Please put your hands together for Sangatit Huasayim from Thailand. นักมวยท่านแรกครับจากมุมดำนักชกจากประเทศไทยแสงอาทิตย์หัวสะยิม And his opponent here fighting out of the red corner. He's 33 years of age, stands 170 centimeters tall, with a record of 27 fights, 24 wins. This is Gianpaolo Iacopino from Italy. และนี่ครับนักชกวัย 33 ปีจากประเทศอิตาลีครับเจียนเปาโล อิโคพิโน
ซ้ายยอซ้ายโยกซ้ายโบกซ้ายสะบัดอย่าแรงเกินพิกัดเชิญเข้ามาตรงนี้วันกูละเอวไว้อารอนได้รอนดีแดนกันชาตินี้มัน
และกรรมการผู้ชี้ขาดได้แก่คุณอรุณกมลชา
ได้อันไหนเราเท่ากับเราได้แต่ละจังหวะอันเน้นเน้นให้มีชีวิต
เอาละครับมาดูกันนะครับ นักมวยไทยเรานะครับ คือแสงอาทิตย์หัวสะยิมนะครับ จากค่ายหัวสะยิม ชกมา60ครั้งชนะ50แพ้8เสมอ2นะครับ อายุ24ปี ชื่อจริงคืออาทิตย์แสงจักรนะครับอาทิตย์แสงจักร เป็นฝีมือจัดจ้านครับนี่นะครับ ยอดมวยฝีมือจากชัยภูมินะครับชกมาหลายเวทีครับ เป็นมวยเดินหน้าฆ่ามันนะครับเข่าวงในเหนียวเหนียวแน่นเลยนะครับแล้วก็เป็นนักมวยประเภทบูดุดันนะครับ แล้วก็มีศอกเป็นอาวุธนอกจากเข่าแล้วก็ยังมีศอกนะครับเป้าหมายวันนี้ก็คือ กล้าชนในสังเวียนนี้ครับเพื่อให้ได้รับชัยชนะนี่คือแสงอาทิตย์หัวสะยิมครับ
มาถึงคู่ชกของแสงอาทิตย์นะครับนักมวยจากประเทศอิตาลีครับเจียนเปาโล อิคอปิโนครับ มาจากค่ายมานะศักดิ์มวยไทย วัย 33 ปีนะครับสูง 170 เซนติเมตร เจ้าของฉายาซิซาริโอนะครับแปลว่านักฆ่านะครับเขาบอกว่าฉายานี้เอาไว้ขู่ให้คู่ชกกลัวครับนาติงครับ
โอ้ย
เป็นไงทางด้านของแสงอาทิตย์อาจจะมีสั่นนะครับเขาบอกว่าเริ่มฝึกมวยไทยนะครับเพราะว่าชอบกีฬามวยไทยและก็ชอบวัฒนธรรมไทยนะครับเริ่มฝึกมวยไทยตั้งแต่อายุ 18 ปีเป็นมวยเสาพอนะครับเป็นมวยซ้ายแล้วก็เป็นมวยสไตล์เดินหน้าดุเดือดครับนี่ครับแหมมีความสุขแล้วครับวันนี้มาชมมวยกันครับชมกันสดๆขอบเวทีครับ
แต่เตี้ยกว่า ทางด้านของแสงอาทิตย์นะครับ
ครับ
ที่สำคัญนะครับเจียนเปาโลนี่จะ ยังไงก็แล้วแต่นะครับกลัวผีฮะ แขวนพระมาตรึมเลย
ทำไมครับ
<laughs> ลืมไปนะฮะว่าพระนี่ไม่ใช่นักมวยนะฮะ
ครับเป็นเรื่องเครื่องรางความเชื่อนะครับ
ก็ แขวนหลวงพ่อมาเยอะมากนะครับไม่รู้วัดไหนแต่วัดไหนนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับ เจียนเปาโล ไอโคปิโนเนี่ยนะครับ ก็ต่อยมา27ครั้งชนะ24แพ้3นะครับ
ก็ถือว่าฝีมือใช้ได้นะครับ
แต่เตี้ยกว่าแสงอาทิตย์ 5 เซนนะ
แพ้แค่ 3 ครั้ง 5 เซนนะครับจะมีความหมายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวแสงอาทิตย์จะเป็นผู้ให้คำตอบนะครับ
ใช่
เป็นคู่ที่ 6 ของวันนี้เลยครับสำหรับศึก Legend Fighting Championship ครับศึกมวยไทยเยือนถิ่น X Legend Fighting Championship ครับ
เอาละครับมาดูกันเลยครับแสงอาทิตย์หันหน้าเข้าหาท่านผู้ชมนะครับ ฮุกแล้วครับทางด้านของเจียนเปาโล ทักทายแสงอาทิตย์ยังครับแสงอาทิตย์เตะหลุด ยัง เจียนเปาโลพยายามจะใช้หมัดโดนถีบก่อน จดจดจ้องจ้องครับ
ถือว่าเป็นมวยเก่าแล้วครับแสงอาทิตย์ครับ ต่อยมวยมาโชคโชนเนี่ยยิ้มแป้นเลยครับยิ้มรับอาวุธของ ทางด้านนักมวยอิตาลีครับ
เจียนเปาโลไอโคปิโน กระโดดยองแยงยองแยงเตะไม่เข้าแล้วครับ แสงอาทิตย์เตะโอ้โหเสียงดังฟังชัดโอ้โห เสียงดังตลอดดังสนั่นประตูท่าแพครับ ต่อยหลุดอีกแล้วครับเจียนเปาโลแสงอาทิตย์คำแล้วเตะอีกทีเข้ากลำตัว
แกอารมณ์ดีครับเตะไปยิ้มไปนะครับแสงอาทิตย์ แต่เจนเปาโลนี่โอ้โหหน้าตาเคร่งเครียดครับไม่ยิ้มด้วยไม่เล่นด้วย พยายามเดินสืบเข้ามาครับใกล้ๆโอ้ย
โอ้โห หมัดของแสงอาทิตย์ครับถีบก็ลำตัวอีกเจียนเปาโลเตะหลุดอีก เตะสูงครับแสงอาทิตย์
โอ้อย่ารับอย่างเดียวครับเจนเปาโลครับอย่ารับอย่างเดียวครับ
แสงอาทิตย์เล็งแข้งขวาครับเจียนเปาโลถีบ เตะ
โอ้เตะไปเตะกระสอบที่ค่ายเลยครับโดนหมัดขวาครับโอ้โหดึงจังหวะ สับศอกลูกนี้ทำได้ดีครับ จะต่อยโอ้โหหลุดครับเจอศอกขวา
เจอแสงอาทิตย์ดึงจังหวะง้างซ้ายมาแทงเข่า เจียนเปาโลเตะ มาข้างหลังเจียนเปาโลนี่ สักเป็นหนุมานหาวครับ
<laughs> อย่าเพิ่งง่วงครับอย่าเพิ่งง่วงตอนนี้
ไม่รู้หนุมานง่วงป่ะนะ เตะอีกทีครับเจียนเปาโล
โอ้โห
ต้องระวังกระจับนิดนึงครับเจียนเปาโลก็เตะข้ามลูกข้ามดอก ง้างแสงอาทิตย์วางแข้งขวา เจียนเปาโลเขี่ยแสงอาทิตย์วนออกถีบไว้
แต่ก็อยากจะเดินชนเลยครับแสงอาทิตย์ครับ กำลังรออยู่ เตะครับแข้งซ้ายของเจียนเปาโล
แสงอาทิตย์ถีบ แสงอาทิตย์เล็งเตะเข้าลำตัว เจียนเปาโลต่อยไม่เข้าครับ ถีบอีกแล้วครับแสงอาทิตย์ เจียนเปาโลเตะหลุดมา แสงอาทิตย์ดึงจังหวะหน่อยครับ
ทนได้ทนไปครับเจียนเปาโลครับแสงอาทิตย์ก็มีหน้าที่เตะเตะได้เตะไป มีเข่าสวยครับ แหมก็ถือว่าเป็นจังหวะสโลซบเลยครับยกแรกครับตอนนี้ยังไม่บู๊ดุเดือดเตะหลุดอีกแล้ว ตอนนี้ยิ้มบ้างครับเจียนเปาโล เดินสืบเข้าไปหาโอ้โหไปรับแข้งขวาครับเอาคืนได้ไหมขยับมาต่อยขวาครับ ผ่านยกแรกครับ กำลังจะเข้าสู่ยกที่2นะครับของมวยคู่ที่6วันนี้ แหมก็5คู่ที่ผ่านมานี้ต่อยสนุกจริงๆครับเวลาผ่านไปรวดเร็วครับเวลาความสุขครับไปดูภาพช้าครับที่ผ่านมายกแรกครับก็ยังถือว่า ลองเชิงลองใจครับ ต่างคนต่างออกต่างคนต่างบังต่างคนต่างโต้ นี่ครับหวดล่างไปครับ ดึงหลบไปได้ ขยับเข้ามาครับจิ้มซ้ายแหมแสงอาทิตย์ก็รู้แก้วแล้วครับ ดึงหลบไปได้ มายก2ครับน่าจะหยอดชูรสหยอดน้ำตาลนะครับน่าจะเพิ่มรสชาติเลยครับไปดูกันต่อเลยครับยก2
เดินยิ้มออกมาเลยนะครับแสงอาทิตย์ ขยับเข้ามาแล้ว เป็นมวยขวาต่อยขวาเตะขวาเข้าลำตัว เจียนเปาโลใช้หมัดครับโอ้โหระวังครับดึงจังหวะเตะเข้าลำตัวอีกแล้วครับแข้งขวา
โอ้โห สถานสะเทือนไปทั้งล่างเลยครับเจอแข้งขวา
เจียนเปาโลมีแผลแตกหรือเปล่าตาซ้ายใต้ตาซ้ายครับ แสงอาทิตย์ต่อยจนเจียนเปาโลแตกก็ถีบไว้ ถีบอีกทีกระเด็น
โอ้โหไม่ได้ร้องไห้เลยครับแต่ว่าเป็นแผลแตกนะครับใต้ตาซ้ายครับอย่างที่น้าติงบอกเลยครับ โอ้โหจะฟันศอกครับจะเอาเลือดคืน
ลำบากครับแสงอาทิตย์ถีบไว้ แสงอาทิตย์ง้างมาดึงจังหวะถีบอีกครับ เจียนเปาโลเตะหลุดแสงอาทิตย์เตะหลุดเหมือนกัน
ต่างคนต่างหลุดครับตอนนี้มีเลือดกำเดามาแล้วนะครับเจียนเปาโลโอ้โหพยายามจะฟันศอกสู้ครับจะเอาเลือดคืนครับเดินเบียดเข้าไป
มาบล็อกหมัดดีครับแสงอาทิตย์ขยับเข้ามาถีบเจียนเปาโลตัดลำตัวแสงอาทิตย์ขยับเข้ามาหาจังหวะหมัดชนกันดึงจังหวะแทงเข่าโอ้โหเต็มหน้าถีบอีกเข้าลำตัว
แหม่ก้มไปก็เจอเข่าเลยครับโอ้โหตอนนี้ครับดึงจังหวะแต่เอาระวังหมัดครับระวังหมัดนะครับตอนนี้
โอ้ไม่แตกแผลเดียวครับเจียนเปาโลมีแตกกลางหน้าผากอีกแล้วครับ
โอ้โหบริเวณตีนผมแล้วครับตอนนี้เลือดไหลมาแล้วครับ ก็เลือกเอาแล้วครับตอนนี้แสงอาทิตย์ครับ ใช้ลูกถีบครับ
เตะเข้าลำตัวอีกแล้วอุ้ยมาโดนกวาดล่างดีว่าหลบทันครับ แสงอาทิตย์ดึงจังหวะแยบแยบ ถีบ ถีบแม่ศอกมีฮะศอกมีเอาดันไว้ก่อนเจียนเปาโลแม่แตกทั้งกลางหน้าผากด้วยนะครับ จับมาจับขาไถเตะ ไอ้คืนครับ
โอ้โห แกก็ยังทนได้นะครับเจนเปาโลครับโดนไปหลายขนาดครับทั้งแข้งทั้งศอกยังยืนได้ครับยืนได้ก็รับต่อโอ้โหเจอหมัดขวาครับถึงกับกระเด็นออกมาตอนนี้โอ้โหสบายแล้วครับแสงอาทิตย์ครับต่อยตามจังหวะแล้วครับ
ต่อยหลุดครับแสงอาทิตย์ถีบไว้เจียนเปาโลเตะโดนบังได้ครับแสงอาทิตย์ ขยับมาถีบลำตัว เจียนเปาโลโดนแยบแยบแล้วถีบลำตัว แยบบนมาดอยมาสวนจังหวะเอามือยันไว้ครับ
แหมจังหวะจากโคนตอนนี้หายไปหมดนะครับเจียนเปาโลครับน่าจะเสียสมาธิแล้วครับเพราะว่าแผลแตก นี่ครับแหมก็ถีบยันไว้ครับแสงอาทิตย์ครับรักษาระยะห่างไว้
ก็กันไม่โดนหมัดจังๆนะครับ เดินขยับเข้ามาอีกแล้วครับเจียนเปาโลโดนหมัดจิ้มครับมาจิ้มขวาเข้าหน้า ต่อยหลุด แทงเข่าเอ้าหูยบวกฮุกขวาของเจียนเปาโลครับ
ก็อยากจะสู้อยากจะบวกแล้วครับเจียนเปาโลครับ เจอลูกถีบของแสงอาทิตย์ตอนนี้มันแก้ไม่ได้จริงๆครับเข้ามาก็กระเด้งกระดอนออกไป นี่ครับโอ้โหไม่ยอมปะทะเลยครับตอนนี้แสงอาทิตย์ครับ
เหลือเวลาอีกไม่ถึง10 วินาทีครับเจียนเปาโลขยับมาแสงอาทิตย์ถีบไว้ หลุดว่าขยับเข้ามายังไม่มีอะไรขยับหลอกแทงเข่าครับหมดยก
นี่ครับมีริงเกอร์มาบอกด้วยบอกป้ายยก
นะ ก็ พอบอกเดินลิงเกอร์ก็เลยเดินด้วยนะ
<laughs> แม่น่ารักครับคนนี้
เขาเดินทุกครั้งเลยครับ
ครับ นี่ครับกลับเข้ามาสู่ ลานประตูท่าแพครับไปดูภาพช้าโอ้โหนี่เลยครับศอกที่เกิดเหตุครับฟันตรงนี้เลยครับไม่แตกจะอยู่ได้ยังไงครับโดนจังๆ
แต่คาศอกเลยครับนี่ฮะฟันศอกขวาครับ
แม่เห็นเลือดแล้วยิ้มเลยครับแสงอาทิตย์ครับ ก็เรียกว่าทำผลงานได้ตามเป้าเลยครับ จะขยับหลอกโอ้โหหลอกสองชั้นแทงไปทีหนึ่งตอนนี้เลือดอาบหน้าไปหมดเลยครับเจียนเปาโล จะอยู่จะไปครับยกที่3ครับ3นาทีสุดท้ายครับ
เอาละครับ
มีเสียงตะโกนเชียร์เจนเปาโลนะครับต้องเร่งหน่อยต้องรีบหน่อยครับเจนเปาโลนักมวยจากอิตาลี
โอ้โหถีบกระเด็น มาครับเดินเข้ามาอีกแล้วครับเจียนเปาโลแสงอาทิตย์เตะขวาลำตัวพยายามเน้นลำตัวเหมือนกันครับเจียนเปาโล
ตอนนี้เป้าหมายอย่างเดียวก็คือต้องต่อยน็อกเลยครับเจนเปาโลครับว่ากันง่ายๆแต่ว่าจะ ต่อยโดนหรือเปล่าครับ
โอ้ยากครับแสงอาทิตย์มาฉลาดเป็นกรดนี่ฮะ
โอ้แข้งขวาก็ออกเอาออกเอาครับเนี่ยเตะหลุดไปหมดเลยครับ จังหวะนี้มันขาดเกินไปแล้ว แหมมาหมดแล้วครับหวดกลางล่างบนครับ
โอ้ยกะเด็ดยอดหน้าเลยครับแสงอาทิตย์เจียนเปาโลเตะยังไม่เข้า เตะอีกครับบังได้เตะไม่เข้าเหมือนกันครับแสงอาทิตย์
ต้องขยันนะครับเจนเปาโลครับเตะหลุดอีกแล้วครับโอ้โหหลุดบ่อยไม่ดีครับเปลืองแรงเปลืองกำลังครับ อย่าเพิ่งท้อครับอย่าเพิ่งท้อยังพอมีเวลาครับเจนเปาโล ในขณะที่แสงอาทิตย์ตอนนี้ก็หันมาคุมแล้วครับ รอจังหวะ2ที่เจนเปาโลเดินเข้ามาก็แบบนี้เลยครับวางแข้งขวา
ระวังหมัดอย่างเดียวครับแสงอาทิตย์ดึงจังหวะไว้ครับเจียนเปาโลขยับเดินเข้ามาเตะซ้าย แสงอาทิตย์ดึงจังหวะไว้ เตะเขี่ยล่าง เขี่ยล่างครับแสงอาทิตย์ เจียนเปาโลขยับมาเตะบังได้ครับแสงอาทิตย์โอ้เตะที่แสงอาทิตย์สวนนะครับโต้กลับ ตอนนี้ก็มาทีบอีกแล้ว
รอเก็บอาวุธแล้วครับตอนนี้แสงอาทิตย์ครับ ไอเจนเปาโลเดินเข้าหาโอ้โหสายนี้ง้างนานเหลือเกินครับ พยายามจะใช้หมัดซ้ายอยู่นะครับเจนเปาโลครับ จะขอเปรี้ยงเดียวโครมเดียว
แสงอาทิตย์ก็ยังยิ้มฮะยิ้มครับมา เรียกว่ายิ้มขู่เลยครับเจียนเปาโลทำอะไรไม่ถูกแล้วครับหนึ่งแล้วเตะถีบอีกครับเจียนเปาโลเข้ามาโอ้โหขว้างหมัด แสงอาทิตย์ถีบซะเลยครับนี่ขว้างดีนักถีบไปยิ้มไปครับมา
มีความสุขแล้วครับวันนี้แสงอาทิตย์ครับ โชว์ฝีไม้ลายมือให้กับแฟนๆชาวเชียงใหม่ได้ชมกัน แม่เตะได้ทีก็เฮกันทีนะครับกองเชียร์ของเจนเปาโลครับ ชีวิตนี้ยังมีหวังนะครับ โอ้โหแข้งซ้ายมาอีกแล้วเฮตึมเฮตึมครับที่มุม
แสงอาทิตย์ก็คุมจังหวะแล้วนะครับจังหวะนี้เจียนเปาโลขยับมาจากเขี่ยล่างครับแสงอาทิตย์เจียนเปาโลก็ไม่รู้จะทำไงโอ้โหง้างหมัดมาจากไกลครับ ง้างมาตั้งแต่กรุงโรมนะฮะมาต่อยเชียงใหม่ก็ไม่ถึงแล้วครับแสงอาทิตย์มาดึงจังหวะไว้
นี่ครับแหมดูมวยมันต้องแบบนี้ก็ต้องลุกขึ้นเชียร์ครับนั่งเชียร์มันไม่ถึงใจ
ครับเห็นแสงอาทิตย์ยิ้มเลยยืนเชียร์เลยครับยิ้มให้แสงอาทิตย์เป็นไงเป็นไงหนูเก่งไหมโอ้โห
โอ้น่ารักจริงๆครับ
อย่าให้ขึ้นมาต่อยนะฮะ
ก็ช่วงท้ายปลายยกแล้วครับตอนนี้
เอ้ยหลอกไม่มีอะไรครับ
โอ้โห
แสงอาทิตย์เต้นแล้วครับอ้าวแล้วครับเต้นแล้วครับเต้นแล้วลำวงแล้วเต้นอีกทีแม่ก่อนจากครับโอ้โห ค้ากำไรเกินควรนะแสงอาทิตย์
โอ้โหนี่กองเชียร์แสงอาทิตย์เลยครับลุกขึ้นเชียร์ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วครับ สุดท้ายก็แสดงน้ำใจนักกีฬาต่อกัน ต่อยได้สนุกแล้วครับวันนี้ครับ3ยกที่ผ่านมาครับ ทั้งคู่ออกอาวุธแล้วก็แสดงฝีไม้ลายมือให้ได้ชมกันครับไปดูภาพช้ากันนะครับนี่ครับแข้งขวานี่โอ้โหออกได้แม่นยำจริงๆครับวันนี้ เรียกว่าขวาผ่านตลอดเลยครับมาตั้งแต่ ตลาดสมเพชรมาจนถึงประตูท่าแพเลยครับ โอ้โห นี่ครับเชียร์สนุกเชียร์สะใจต้องแบบนี้ครับแฟนๆชาวเชียงใหม่ครับสาวเชียงใหม่ นี่จะดึงศอกกลับนะครับแต่ว่าเสียหลัก เจอแข้งขวาครับก่อนจาก เรายังเหลือมวยกันอีก2คู่นะครับ เดี๋ยวมาดูผลคู่นี้กันก่อนครับพบกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
และในคู่6นี้นะครับผมชกกันครบทั้ง เรามาดูว่ากรรมการให้คะแนนอย่างไรบ้าง และใครจะเป็นผู้ชนะ Ladies and gentlemen, after three rounds of thrilling Muay Thai action, we have our winner from the black corner, Thailand แสงอาทิตย์หัวสะยิมผู้ชนะของคู่ 6 วันนี้ครับ ขอบคุณเจียนเปาโลจากอิตาลีด้วยครับ สู้กันสนุกเลยทีเดียวครับในคู่นี้ จัดเต็มอีกแล้วนะครับผม มวยไทย 3 ยกที่ Legend Fighting Championship ครับ และสำหรับเหรียญผู้ชนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ประธานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ครับ คุณพันลบแซ่จิวนะครับผมมอบเหรียญหลวงปู่ทวด อันงดงามให้กับแสงอาทิตย์นักมวยคนนี้ครับ แต่เดือดจริงฮะทั้ง 3 ยกครับ พลิกไปพลิกมาครับผลักกันลุกผลัดกันรับครับ สุดท้ายเป็นนักชกจากประเทศไทยครับที่คว้าชัยชนะกลับบ้านไปเรียบร้อย